ว้าว นี่คือทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะ มุมจากเดอะมอลล์นะนู่น เห็นสถานีไกลๆเลยเนาะ สถานีบางกะปิ และก็ สถานี101โอ้โห ตรงทางไม่ตรงนะมันเป็นคลื่นเลยเนาะ ขึ้นลงขึ้นลง ก็แล้วแต่ระยะทางเนาะ ฝั่งนี้นะฮะ ก็จะเห็น สะพานข้ามแยกบางกะปินะครับ ก็ทำพื้นแล้วเนาะ นู่นยาวไปนู่นเลยหน้า ตลาดบางกะปิ เราจะเห็นสกายวอล์กด้วยนะครับ ที่เป็นเสานะฮะสกายวอล์ก สวยจริงๆ สวยเนาะ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง รถไฟฟ้าแห่งอนาคตของพวกเราเนาะ